ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ตามตัวชี้วัดในระยะเวลา หนึ่ง ปี ครั้งที่ สอง รอบ หก เดือนหลัง ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโคกสวย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพังงา ด้วยความยินดียิ่งผู้ขอรับการประเมิน นายธนกร นาควรรณ ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโคกสวย วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการ เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ปัจจุบันมีอายุ สี่สิบหก ปี แปด เดือน ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านควาน อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนเบญจมราชูทิศ อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาเอกชีววิทยา วิทยาศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ จังหวัดสงขลา และระดับปริญญาโท สาขาวิชาเอก การบริหารการศึกษา ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ประวัติการรับราชการ บรรจุรับราชการครูเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนคลองเคียนรัฐราชรังสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สิบสี่ ดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนตะกั่วป่าคีรีเขต สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาพังงาภูเก็ตระนอง และดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาตั้งแต่วันที่ ห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนวัดโคกสวย อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา รวมระยะเวลาอายุราชการถึงปัจจุบัน เป็นเวลา สิบสาม ปี สอง เดือน ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียนวัดโคกสวย เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบห้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สิบเก้า คน มีเนื้อที่ สาม ไร่ สาม งาน สามสิบหก ตารางวา และมีเขตพื้นที่บริการ สาม หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ สาม หมู่ที่ หก และหมู่ที่ แปด ดำเนินการจัดการศึกษา บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการจรุงสุภพฤกษ์ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่าโรงเรียนวัดโคกสวยเป็นโรงเรียนแห่งความสุข ผู้เรียนเป็นคนดีคนเก่ง และมีทักษะเพื่อการดำรงชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คำขวัญประจำโรงเรียน มุ่งมั่นวิชาการ สืบสานวัฒนธรรมไทย เพียบพร้อมวินัย ใส่ใจกิจกรรม การประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา จากการที่ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่ง รองผู้อำนวยการดูแลบริหารงานสี่ฝ่าย นายธนกร นาควรรณได้ยึดหลักการดำเนินงานสามต่อ คือเต็มที่เต็มเวลาและเต็มความสามารถ พร้อมน้อมนำศาสตร์พระราชา เข้าใจเข้าถึงพัฒนามาเป็นหลักคิดในการทำงาน และมีผลการปฏิบัติงานตามองค์ประกอบตัวชี้วัดดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ วางแผนตรวจสอบ ทบทวนจัดทำ และพัฒนาหลักสูตร ประสานงานวิชาการ และนำหลักสูตรไปใช้ให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะ และการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพนายธนกร นาควรรณได้ดำเนินการจัดประชุมคณะกรรมการบริหารหลักสูตรและวิชาการเพื่อทบทวนตรวจสอบ พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ และพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางของบริบทของสถานศึกษา และความต้องการของผู้เรียน โดยดำเนินการพัฒนาหลักสูตรต้านทุจริตให้เปิดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม และนำไปใช้ในการบูรณาการจัดกระบวนการเรียนรู้ในชั้นเรียน ดำเนินการปรับปรุงตัวชี้วัดระหว่างทางและปลายทางของหลักสูตรสถานศึกษา เสนอคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และนำหลักสูตรสถานศึกษาฉบับปรับปรุง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนมีสมรรถนะที่จำเป็น ความคิดสร้างสรรค์ คิดวิเคราะห์ แก้ปัญหา และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ตัวชี้วัดที่สอง ปฏิบัติการสอน พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีความพร้อมในการดำรงชีวิตในปัจจุบันและอนาคตนายธนกร นาควรรณได้ปฏิบัติการสอนประจำวิชาการป้องกันการทุจริตของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สองถึงหก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม และรายวิชาแนะแนวของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสอง และจัดกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียน รวมจำนวนทั้งหมด สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ดำเนินการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร ผู้เรียน และบริบทของชุมชน ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่หลากหลายส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการ Active Learning ใช้สื่อหลากหลาย มีการตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลมาพัฒนาผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาที่สูงขึ้น และมีผลการประเมินสมรรถนะคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นไปตามค่าเป้าหมายตามที่สถานศึกษากำหนด ตัวชี้วัดที่สาม ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดและสร้างนวัตกรรมได้ นายธนกร นาควรรณมีการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือนำสื่อนวัตกรรมมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการวางแผนและจัดอบรมพัฒนาครูด้านกระบวนการเรียนรู้ ผ่านกิจกรรมสร้างสื่อการสอนแบบวิดีโอด้วย Canva การใช้ เอ ไอ สำหรับการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และวิจัยในชั้นเรียน การส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาเสริมสร้างทักษะการอ่าน การเขียนของนักเรียน กิจกรรมเรียนรู้ผ่านโครงงาน และเสริมสร้างทักษะอาชีพ การใช้บอร์ดเกมมาเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการเรียนรู้ มีการติดตามงานและรายงานผลอย่างเป็นระบบ เสริมสร้างแรงบันดาลใจ จนทำให้ผู้เรียนสามารถคิดและสร้างสรรค์ผลงานด้วยตนเองได้ ตัวชี้วัดที่ สี่ นิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน สร้างและสนับสนุนให้สถานศึกษาเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ นายธนกร นาควรรณมีการวางแผนนิเทศและติดตาม โดยโรงเรียนมีการแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศภายในสถานศึกษา จัดทำปฏิทินการนิเทศ ประชุมครูเพื่อรับทราบวันนิเทศ และรายงานผลการนิเทศ นำผลการนิเทศการจัดการเรียนรู้ของครู มาพัฒนาผ่านกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี มีการวางแผนและออกแบบวิธีการแก้ไขปัญหาร่วมกัน และนำไปใช้ในชั้นเรียน มีการนิเทศติดตามการสอนของครูและประเมินผลอย่างต่อเนื่อง ผลจากการใช้กระบวนการ พี แอล ซี ทำให้ครูสามารถแก้ไขปัญหา ส่งผลให้ผู้เรียนมีการพัฒนาด้านการเรียนดีขึ้น ตัวชี้วัดที่ ห้า ศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์หรือวิจัย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา นายธนกร นาควรรณมีการศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน โดยใช้หลักการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย มีครูและผู้ปกครองมาร่วมแก้ไขปัญหาด้านการเรียน และพฤติกรรมของนักเรียน ดูแลอย่างใกล้ชิด และนำผลการศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์มาใช้แก้ไขปัญหา หรือพัฒนาจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยจัดทำแผนงาน โครงการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมค่ายวิชาการ กิจกรรมโครงงาน กิจกรรมพัฒนาสมรรถนะตามหลักสูตร กิจกรรมส่งเสริมรักการอ่าน และกิจกรรมงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ หก จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา เพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง นายธนกร นาควรรณได้ศึกษาบริบทและวิเคราะห์สภาพปัญหาในโรงเรียน ทิศทางการจัดการศึกษา ค่าเป้าหมายการศึกษา แผนงานโครงการและกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน จากรายงานผลการประเมินตนเองในรอบปีการศึกษาที่ผ่านมา เพื่อนำมาใช้เป็นข้อมูลในการดำเนินการ จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง มีการกำหนดและประกาศค่าเป้าหมายของมาตรฐานและตัวชี้วัดให้ครูได้รับทราบ ดำเนินการประชุมวางแผนจากคณะกรรมการร่วมกันทุกฝ่าย ทั้งผู้บริหาร ครู คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครอง เพื่อเตรียมความพร้อมรับการตรวจเยี่ยม และประเมินคุณภาพภายนอกจากสมศผลการประเมินโรงเรียนอยู่ในระดับดีมาก และเป็นไปตามมาตรฐานทุกตัวชี้วัด องค์ประกอบที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่หนึ่ง บังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และบุคลากรในสถานศึกษา และบริหารกิจการของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบและข้อบังคับ นายธนกร นาควรรณ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี ดูแลเอาใจใส่ และช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นกัลยาณมิตรเต็มกำลัง ความรู้ ความสามารถอย่างเท่าเทียมกัน มีการพัฒนาตนเอง ส่งเสริมและให้บริการความรู้ต่อเพื่อนร่วมวิชาชีพ ดำเนินการจัดทำคู่มือ ปฏิบัติราชการให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยยึดหลักกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ และความเหมาะสม จัดทำคำสั่งมอบหมายงานบริหารงานสถานศึกษาให้ครอบคลุมงานทั้งสี่ฝ่าย คือ ด้านการบริหารงานวิชาการ ด้านการบริหารงานงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล และด้านการบริหารงานทั่วไป เพื่อให้การบริหารกิจการของสถานศึกษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่สอง บริหารงานบุคคล บริหารงานงบประมาณ และบริหารทั่วไปของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และเป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารงานบุคคล นายธนกร นาควรรณ ได้ดำเนินการวางแผนการบริหารงานบุคคล เพื่อพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ความสามารถ และมีความก้าวหน้าทางวิชาชีพ โดยมีแผนการจัดอบรม พัฒนาบุคลากร และประชาสัมพันธ์หลักสูตรการอบรมพัฒนาต่างๆ ให้ครูได้รับทราบ รวมถึงการให้ความรู้เกี่ยวกับระเบียบกฎหมาย จรรยาบรรณในการปฏิบัติงานเป็นต้นการบริหารงานงบประมาณ นายธนกร นาควรรณ มีการวางแผนการบริหารงบประมาณ โดยการเปิดโอกาสให้ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี นำไปสู่ปฏิบัติในรูปแบบโครงการ และกิจกรรมที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์เป้าหมาย และจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และดำเนินงานตามแผนการบริหารงบประมาณอย่างเป็นระบบ มีการขออนุมัติจ่ายเงินตามวัตถุประสงค์ ตามระยะเวลาที่กำหนด คำนึงถึงประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษาโดยยึดหลักโปร่งใสถูกต้องตรวจสอบได้ และการจัดทำรายงานทางการเงินของสถานศึกษาที่เป็นปัจจุบัน การบริหารงานทั่วไป นายธนกร นาควรรณ มีการวางแผนการบริหารงานทั่วไปอย่างเป็นระบบ โดยได้รับมอบหมายให้ดูแลพัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม การตรวจสอบซ่อมแซมอาคารที่มีการชำรุดเพื่อให้มีความพร้อมสำหรับการใช้งานและความปลอดภัย ปรับปรุงภูมิทัศน์ในสถานศึกษาให้สะอาดสวยงาม ปลอดภัยเหมาะแก่การเรียนรู้ การส่งเสริมสนับสนุนและการระดมทุนทรัพยากรเพื่อการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนกิจการนักเรียน จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และขับเคลื่อนการป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา ดูแลงานอนามัยและโภชนาการโครงการอาหารกลางวันของนักเรียน และการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานของรัฐ ไอ ที เอ เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ สาม ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ โดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษหรือภาษาต่างประเทศอื่น และทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลด้วยวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสมนายธนกร นาควรรณ ได้ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพด้วยวิธีการที่หลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ติดตามประเมินผล พัฒนาอย่างเป็นระบบ โดยวางแผนการอบรมให้ครูทุกคนเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ โครงการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การใช้ เอ ไอ สำหรับการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และวิจัยในชั้นเรียนร่วมกับศูนย์ประสานงานเครือข่ายทับปุด การดำเนินงานดังกล่าว มีการรวบรวมและสรุปผลการดำเนินงาน การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ เพื่อนำไปใช้ในการวางแผนพัฒนาครูในปีการศึกษาถัดไป ตัวชี้วัดที่ สี่ บริหารการจัดกิจการผู้เรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์นายธนกร นาควรรณ มีการวางแผนดำเนินงานด้านบริหารกิจการนักเรียน กำหนดวิธีการดำเนินการ และติดตามผลการดำเนินงานให้เกิดผลต่อส่วนรวม มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้มีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามเป้าหมายของโรงเรียน ดำเนินงานตามแผนงานโครงการกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งผลให้ผู้เรียนมีทักษะในการดำรงชีพในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เช่น จัดกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ โครงการฝึกอบรมส่งเสริมอาชีพสำหรับนักเรียน โครงการส่งเสริมวิถีสุขภาพวัยใส กิจกรรมส่งเสริมทักษะการคิดวิเคราะห์ตามแนวทางของพิซซ่า กิจกรรมค่ายวิชาการภาษาอังกฤษพาเพลิน เพื่อส่งเสริมทักษะการพูดและการสื่อสาร และกิจกรรมการส่งเสริมทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการเรียนรู้ของผู้เรียน การสนับสนุนโครงการกิจกรรมเสริมสร้างความเป็นเลิศทางวิชาการ การเข้าร่วมแข่งขันตอบปัญหาวิทยาศาสตร์ในงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ การอบรมเข้าค่ายเด็กดีมีคุณธรรม รวมถึงการสนับสนุนโครงการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมที่ดีงาม เพื่อให้ผู้เรียนเห็นคุณค่าของประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของไทย เช่น กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมแห่เทียนพรรษาเนื่องในวันเข้าพรรษา กิจกรรมพานักเรียนไปวัดกันเทศในพรรษาเป็นต้น ตัวชี้วัดที่ ห้า จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาลดความเหลื่อมล้ำนายธนกร นาควรรณได้ดำเนินการจัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการประชุมผู้ปกครองนักเรียน ให้คำปรึกษาและดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด มีการติดตามปัญหานักเรียนรายบุคคล ประสานงานเพื่อให้นักเรียนประสบความสำเร็จ มีการวางแผนติดตามนักเรียน เพื่อนำข้อมูลมาใช้ในการแก้ปัญหา ประสานงานกับผู้ปกครองและร่วมกันแก้ปัญหาของนักเรียนให้เกิดผลดี มีการอบรมนักเรียนเพื่อพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ ร่วมดำเนินการตามโครงการตำรวจประสานโรงเรียน หนึ่งตำรวจหนึ่งโรงเรียน มีการติดต่อประสานงานจากหน่วยงานภายนอกเข้ามาดูแลและควบคุมความประพฤติของนักเรียน รวมถึงการสนับสนุนและส่งเสริมความสามารถของนักเรียนเฉพาะทางเช่น ความสามารถทางด้านดนตรี กีฬา เพื่อให้นักเรียนมีสุขภาวะทางร่างกายและจิตใจ เรียนอย่างมีความสุข พร้อมทั้งการพิจารณาการให้ทุนสนับสนุนทุนเด็กดี มีคุณธรรมและทุนอื่นๆ เพื่อช่วยเหลือนักเรียนองค์ประกอบที่ สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง กำหนดนโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองชุมชน และเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐาน เพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียนนายธนกร นาควรรณได้ศึกษาวิเคราะห์ทำความเข้าใจถึงสภาพปัญหาและบริบทของโรงเรียน เพื่อนำมาเป็นกรอบในการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีการทบทวน ตรวจสอบ และจัดทำแผนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนนโยบายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย มีแผนกลยุทธ์พัฒนาสถานศึกษา เพื่อใช้เป็นกรอบทิศทางการดำเนินการจัดการศึกษาของโรงเรียนในระยะเวลา ห้า ปี มีการใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารสอดคล้องกับมาตรฐาน ภาระงานทางการบริหารโดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า มีการประชุมครู ประชุมผู้ปกครอง เพื่อเสนอแนวคิดและข้อตกลงร่วมกัน เพื่อเป็นข้อมูลในการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และกำหนดงานโครงการกิจกรรมที่จะดำเนินการเพื่อไปสู่เป้าหมายวิสัยทัศน์และพันธกิจที่สถานศึกษากำหนด ตัวชี้วัดที่ สอง นำนโยบาย แผน กลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาไปปฏิบัติส่งเสริม สนับสนุน กำกับ และติดตาม ให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนด นายธนกร นาควรรณมีการนำนโยบายแผนกลยุทธ์ไปสู่การปฏิบัติจริง โดยดำเนินการตามโครงการพัฒนาประสิทธิภาพ การบริหารจัดการสู่ธรรมาภิบาล ใช้หลักการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ผ่านวงจรเดมมิง พี ดี ซี เอ เพื่อขับเคลื่อนให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติการประจำปี และดำเนินงานตามแผนกลยุทธ์ให้สอดรับกับวิสัยทัศน์ วัตถุประสงค์และเป้าหมายที่กำหนดไว้ ดำเนินการตามแผนยกระดับคุณภาพ มีการมอบหมายผู้รับผิดชอบแผนงานโครงการ กิจกรรมตามแผนปฏิบัติการ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ประชุมวางแผนชี้แจงขั้นตอนการดำเนินงาน เพื่อสร้างความเข้าใจให้ตรงกัน และดำเนินงานตามแผนที่วางไว้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการกำกับและติดตามให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนด ตัวชี้วัดที่ สาม สร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในอนาคตนายธนกร นาควรรณ มีการสร้างหรือนำนวัตกรรมมาใช้ในการบริหารจัดการศึกษาของสถานศึกษา ให้บรรลุตามเป้าหมายของการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ และเกิดประสิทธิผล ตามแนวทางการพัฒนาสถานศึกษาด้วยรูปแบบธนกรโมเดล นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา มีการจัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน พัฒนาแหล่งเรียนรู้และ ไอ ซี ที เครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ให้เชื่อมต่อเครือข่ายไปทั่วบริเวณโรงเรียน มีห้องศูนย์ Usenet เปิดบริการให้ครูและบุคลากร ตลอดจนผู้เรียนได้ใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างทั่วถึง มีการส่งเสริมพัฒนาทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ของผู้เรียน โดยเฉพาะการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆ รวมถึงการสนับสนุนและส่งเสริมให้ครูนำสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะ และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในอนาคต ตัวชี้วัดที่ สี่ สร้างการมีส่วนร่วม การทำงานเป็นทีม ในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน นายธนกร นาควรรณ มีการวางแผนการทำงาน ประชุมร่วมกับคณะครู เพื่อสร้างทีมงานให้มีความเข้มแข็ง สามารถทำงานเป็นทีมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้ครูทุกคนรักในองค์กร เกิดการพัฒนาสถานศึกษา มีความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจกันในการขับเคลื่อนงานต่างๆของโรงเรียน โดยร่วมกันคิดร่วมลงมือทำงาน โครงการกิจกรรมต่างๆ ที่พัฒนาคุณภาพผู้เรียนเช่น กิจกรรมทางด้านการสื่อสาร การคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหาทักษะชีวิต และการใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ เพื่อให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน องค์ประกอบที่ สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง สร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม การดูแลช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สถานศึกษามีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับชุมชน และเปิดโอกาสให้ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครอง ชุมชน รวมถึงคณะกรรมการสถานศึกษาที่ได้มีบทบาทสำคัญในการเป็นแรงผลักดัน ช่วยผู้บริหารและครูได้ทำงานได้สำเร็จ ตลอดจนให้การสนับสนุนสถานศึกษา นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้รับการส่งเสริม สนับสนุนช่วยเหลือจากองค์กร หรือหน่วยงานในพื้นที่ใกล้เคียง เข้ามามีส่วนร่วมกับโรงเรียนในการดูแลช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน เพื่อให้เป็นชุมชนที่เข้มแข็ง และเป็นองค์กรที่ใหญ่ขึ้น ในการร่วมกันพัฒนาโรงเรียน หรือที่เรียกว่าบวร บ้านวัดและโรงเรียน นายธนกร นาควันได้เข้าร่วมกิจกรรมสานสัมพันธ์ชุมชน เช่น โครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้กับหน่วยงานอบต.โคกเจริญ เข้าร่วมงานสมโภชพ่อท่านรักวัดโคกสวย กิจกรรมกันเทศในพรรษาวัดโคกสวย การเข้าร่วมกิจกรรมกีฬาสัมพันธ์คลัสเตอร์ซิกครั้งที่สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และการเข้าร่วมงานมุทิตาจิต งานเกษียณอายุราชการจากหน่วยงานต้นสังกัดเป็นต้น ตัวชี้วัดที่สอง จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น สถานศึกษา มีการประสานและรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับแหล่งทรัพยากร ที่พร้อมจะให้การสนับสนุนการจัดการศึกษาทั้งภาครัฐเอกชน และประชาชนในท้องถิ่นให้เป็นระบบ มีการศึกษาแนวทางหรือระเบียบที่จะขอรับการสนับสนุนจากแหล่งทรัพยากรทุกประเภท ตลอดจนเงื่อนไขในการขอรับการสนับสนุน มีการตั้งคณะกรรมการเพื่อวางแผนการดำเนินงาน การระดมทรัพยากรจากแหล่งสนับสนุน และได้รับการสนับสนุนเช่น ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินโครงการ ค่ายวิชาการสีสันทัศนศิลป์ และค่ายวิชาการภาษาอังกฤษพาเพลิน จากหน่วยงานอบต.โคกเจริญจำนวน เจ็ดหมื่น บาท การได้รับสนับสนุนงบประมาณในการจัดโครงการส่งเสริมวิถีสุขภาพวัยใส จากหน่วยงานอบต.โคกเจริญจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท และได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพังงา กอรมน จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เพื่อทำโครงการศาสตร์พระราชาจากชุมชนสู่โรงเรียนเป็นต้น องค์ประกอบที่ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษา และความรอบรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้น นายธนกร นาควรรณ มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยการเข้าร่วมการประชุมอบรมสัมมนากับหน่วยงานต้นสังกัดหรือหน่วยงานภายนอก โดยมุ่งเน้นพัฒนาด้านทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา การพัฒนาสมรรถนะวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และการพัฒนาความรอบรู้ในการบริหาร เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ และนำผลการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพที่ได้จากการอบรมมาใช้ในการบริหารจัดการศึกษาของสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น การเข้าร่วมอบรมพัฒนาตามหลักสูตร การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา การประชุมเชิงปฏิบัติการ โครงการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ด้านอาชีพในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การใช้ เอ ไอ สำหรับการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และวิจัยในชั้นเรียน ร่วมกับศูนย์ประสานงานเครือข่ายทับปุด การประชุมเชิงปฏิบัติการการขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการโรงเรียนสุจริต และการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ในสถานศึกษา การเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพครูอนามัยโรงเรียน แม่ครัว เรื่องการบริหารอาหารกลางวันให้ถูกหลักโภชนาการ และการใช้งานโปรแกรมไทยสคูลลันช์และเมนูอาหารทดแทนเป็นต้น ตัวชี้วัดที่สอง มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการจัดการศึกษานายธนกร นาควรรณ มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการจัดการศึกษา และมีการส่งเสริมให้ครูทุกคนได้มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยการจัดกิจกรรม พี แอล ซี ในโรงเรียน สอง รูปแบบ คือมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องเทคนิควิธีการจัดการเรียนรู้ของครู และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องการแก้ไขพฤติกรรมของนักเรียนเป็นระดับแต่ละช่วงชั้น ในชั่วโมงการจัดกิจกรรมโฮมรูมนักเรียน และนำปัญหาที่ได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในกลุ่มตามชั่วโมง พี แอล ซี ตามตารางสอน มีการวางแผนและออกแบบวิธีการแก้ไขปัญหาร่วมกัน และนำไปใช้ในชั้นเรียน มีการนิเทศติดตามการสอนของครู และประเมินผลอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่สาม นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา รวมถึงการพัฒนานวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียน นายธนกร นาควรรณ นำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการแก้ไขปัญหาในการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการนิเทศติดตาม และประเมินผลอย่างเป็นระบบ ตัวชี้วัดที่ สี่ สร้างและสนับสนุนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ นายธนกร นาควรรณ มีการสร้างและสนับสนุนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผลักดันให้สถานศึกษาเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ ทั้งภายในองค์กรและนอกองค์กร มีการร่วมมือร่วมใจกันของครู ผู้บริหารโรงเรียน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ไปที่ผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ผ่านการวางแผน การมีวิสัยทัศน์ร่วมกัน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จนเกิดเป็นวัฒนธรรมหรือชุมชนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในโรงเรียน ก่อให้เกิดการพัฒนาการศึกษาของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง การปรับปรุงหลักสูตรของสถานศึกษาให้เป็นไปตามบริบทของสถานศึกษา การจัดทำโครงการกิจกรรมที่เน้นให้ผู้เรียนได้ความรู้และทักษะในการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข ขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้ขอรับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ผู้ขอรับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลของการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเทพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลดีต่อผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในอาชีพ เพื่อสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป ขอกราบขอบพระคุณ